ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน วันนี้ทำ3แบบดูให้จบนะคะ เริ่มจากล้างข้าวเหนียวเคี่ยวงูให้สะอาด ล้างขัดกับสารส้มเบาๆ 5 นาที
ขัด
และนำไปล้างน้ำสะอาด
และ
2-3 ครั้ง
มาทำน้ำใบเตย
แอบไปเด็ดใบเตยของแม่มา แม่ปลูกไว้แตกกอสวยงามเลยผสมอาหารสีเขียวไปนิดหน่อย
เติมสี
ข้าวเหนียวที่เราล้างสะอาดแล้วแช่น้ำร้อนและน้ำใบเตยไว้1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเพราะตัดต่อ
1 นึ่งได้ละ
20 นาทีข้าวเหนียวใกล้สุกเราก็มาเตรียมน้ำกะทิบ้านที่ใช้กะทิขวดของเรียวเติมน้ำเปล่าใส่น้ำตาลทรายเกลือมันพืชเล็กน้อยให้ข้าวเหนียวเม็ดสวยตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนและใบเตยไปต้มให้เดือดข้าวเหนียวนึ่งได้ครบเวลาพอดีใส่ชามผสมเตรียมมูนเลยต้องมูนตอนที่ข้าวเหนียวและกะทิร้อนจัดเคล้าให้กะทิเคลือบข้าวเหนียวฝามูนไว้
ไทย น้ำ และ น้ำ เท ค่ะ คลุก ปิด
20 นาทีแล้วมาทำน้ำกะทิทุเรียนกันต่อกะทิเรียวไทยและน้ำเปล่าใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายเกลือและใบเตยคนให้น้ำตาลละลายแล้วปิดไฟแล้วเติมเนื้อทุเรียนลงไปค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ทุเรียนสดแบบจุกๆข้าวเหนียวก็มูนครบเวลาแล้วแบบแรกที่เขาฮิตกันผ่ากลางแล้วยัดไส้ข้าวเหนียวมูนมะพร้าวอ่อนแบบที่2คือแบบดั้งเดิมเหนียวมูนราดน้ำกะทุเรียนสดแบบจุกๆและแบบที่3คือต่อยอดจากแบบเติมไอติมกะทิอร่อยฉ่ำสุดๆรับแบบไหนกันดีคะ
แล้ว เทกะทิ ใส่ ตั้งไฟ พอเดือด ค่ะ ข้าวเหนียว มาทำ และ ข้าวเหนียว ที่ แรก